สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลิก้าและอมยิ้มทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะลิก้าอยู่กับน้องเอมมี่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอมมี่สุนันทาเดวานะคะ
ใช่แล้วมาพร้อมกับความน่ารักสดใสทุกครั้งเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้กลับมาไทยกับอมยิ้มทิพย์เราอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ก็วันนี้ปกติเป็นคิม เออปกติเป็นสุนันทาเดวาใช่ไหมคะ
อ่า
วันนี้มาเป็นคิมเดวาค่ะ
อ่าฮะไปทำอะไรมาทำไมถึงเปลี่ยนไป
เออ นิดนึงค่ะ ไปอัปเดตเวอร์ชันมานิดนึ
อ่า
ง ใช่
เวอร์ชันนี้ก็คือละมุนมากเลยบอกว่าสายเกาใช่ไหมเกาหลีเกาใจมากเลย
ใช่ ใช่ค่ะแล้ววันนี้คือ
ตอนแรก
happy มาก
ใช
เพ่ราะช่างภาพทุกคนสวยมาก สวยมาก สวยสวย คือนับคำว่าสวยแบบ
ไม่ได้อะเออใช่
ไม่ได้แล้ววันนี้
<laughs> คำว่าสวยแบบเป็นคนที่ใช้คำว่าสวยเปลืองมากอะบอกเลยอืมสวยจริงๆแทบไม่ต้องทำอะไรน้องนั่งเฉยๆก็บอกว่าสวยอะอืม
เดี๋ยวกลับไปกราบหมอแล้วค่ะ
<laughs> กับหมอใช่ไหมหมอไหนบอกซิจะไปทำบ้าง
เดี๋ยวไปกราบหมอ โคเรียโคใจค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวตามไปนะคะเก็บเงินก่อน <laughs> อะโอเควันนี้เราถ่ายกันทั้งหมด3เซตด้วยกันค่ะมี่ชอบเซตไหนมากที่สุด
วันนี้เหรอ
อือหือ
ก็คอสเพลย์แหละเออเราจะชอบอะไรที่แบบว่าเสื้อชุดมีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ลิกาก็
อ่า อ่า
เตรียมชุดให้แบบ ชอบทุกตลอดเลยเป็นโทนแบบสีชมพ
ใชู
น่ารักแบ๊วๆค่ะ
่ อะฮะเข้ากับน้องไงแบ๊วๆอาจจะแบบออกน่ารักแต่จะบอกว่าไม่ใช่แค่น่ารักอย่างเดียวนะมันเซ็กซี่ด้วยนะคะอื้อฮื
ใช่ค่ะ
ออยากดูรูปกันใช่ไหมรอติดตามรูปสวยๆของน้องเอมมี่ที่เพจอมยิ้มทิพย์ของเราได้เลยนะคะอืมอะและตอนนี้ค่ะเอมมี่ทำอะไรอยู่บ้าง
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งพักฟื้นอะนะคะแล้วก็กลับมารับทริปแรกเลยที่อมยิ้มทริปก็คือ
อือฮึ อา
มีติดต่อมาบ้างประปรายอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เลือกที่นี่ค่ะเพราะว่าคิดถึงแล้วก็
ภูมิใจ
มาทีไรแบบน่ารักตลอดทุกคนน่ารักตลอด
อะฮะใช่แล้วน้องก็น่ารักน่ารักแบบขึ้นๆๆๆไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เจอเลยนะบอกเลยอะถ้าใครพลาดทริปนี้นะคะก็รอทริปต่อไปของน้องได้เลยนะแล้วเราก็ยังมีทริปสาวๆสวยๆอีกหลายคนมากเลยเข้าไปดูในเพจอมยิ้มทริปของเรานะคะอยากถ่ายน้องคนไหนวันไหนก็ทักมาใน
ค่ะ
inbox ของเราได้เลยรับรองว่าจะมาเจอน้องสวยๆน่ารักอย่างนี้แน่นอนค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากนะคะให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ที่ช่องของเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะบ๊ายบาย
Stop pretending that you'll be the boss of me.
All I hear is blah, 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 blah. Follow body, blah, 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 blah. I don't wanna talk, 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 talk. Oh my God, oh my God.